กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการของมันต้องดู รายการที่จะพาทุกคนไปดูเทคโนโลยีใกล้ตัวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงเคยเจอกับปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตติด ๆ ดับ ๆ เน็ตเน่าเน็ตหลุดนะครับที่สร้างความหงุดหงิดน่ารำคาญใจ แล้วก็มักจะโทษกันว่าเป็นปัญหาของสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ในความเป็นจริงแล้วอาการทั้งหลายที่กล่าวมานั้น ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่เกิดมาจากอุปกรณ์การกระจายสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า Router ต่างหากแหละครับ ปัญหาอินเทอร์เน็ตในบ้านไม่แรงอาจเกิดจาก Router ที่ไม่ได้คุณภาพ หรือมีสเปคที่ไม่เหมาะสมตามแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราเลือกมาครับ รวมไปถึงสภาพบ้านและจำนวนอุปกรณ์ที่เรามี เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Router ที่ได้แถมมาจากการติดตั้งอินเทอร์เน็ตในครั้งแรกมักจะเป็น Router ที่มีสเปคกลางๆจนไปถึงระดับล่าง ซึ่งอาจรองรับได้ไม่เพียงพอต่อการเชื่อมต่อสัญญาณ และอาจรบกวนกันทำให้การเชื่อมต่อสัญญาณไม่เสถียร และที่สำคัญทางกสทช ยังกำหนดการใช้คลื่นความถี่สำหรับ Router Wi-Fi เพื่อป้องกันการรบกวนคลื่นสัญญาณอีกด้วย ดังนั้นการเลือก Router ที่เหมาะสม ได้คุณภาพและได้มาตรฐานตามข้อกำหนดของกสทช จึงเป็นเรื่องที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตต้องให้ความสำคัญ ซึ่งศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สวทช หรือว่า PTEC ได้ให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับการทดลอง Router Wi-Fi ไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
พี่ชัยครับนอกเหนือจากเรื่องของโดรนกับไมค์ลอยแล้วเนี่ยยังมีสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นอีกไหมครับพี่ที่เราจะต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณที่แผ่ออกมานะครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ต้องตรวจสอบผ่านมาตรฐานของกสทช นั้นมีอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญครับที่แพร่หลายมากในบ้านเรานั่นก็คือตัว Router Wi-Fi ปัจจุบันการใช้งาน Router Wi-Fi เนี่ยมีอยู่ทุกบ้านเป็นการใช้งานอย่างแพร่หลาย ซึ่งตัว Router Wi-Fi เนี่ยครับจะต้องทำการทดสอบและผ่านมาตรฐานของกสทช ด้วยเช่นกัน มาตรฐานของกสทช หลักๆนั้นนะครับก็คือเรื่องพูดถึงเรื่องของการใช้งานช่วงความถี่นะครับคล้ายๆกับรูปนี้นะครับกำลังส่งแล้วก็พูดถึงเรื่องของการไม่แพร่สัญญาณไปรบกวนผู้อื่น ตอนนี้เรากำลังจะสาธิตให้ดูว่าในปัจจุบันเนี้ยเหมือนกับว่าบ้านเรามีสัญญาณ Wi-Fi ใช้งานอยู่บ้านเดียวนะครับหลังจากที่มีบ้านข้างเคียง หรือมีรีโมทของตัวโดรนมาอยู่ใกล้ๆ เราจะพบว่าเดี๋ยวจะมีคลื่นรบกวนมาเต็มไปหมดเลย
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือสาเหตุว่าที่เราบอกว่าทำไมสัญญาณ Wi-Fi บ้านเราถึงถูกรบกวนจากบ้านข้างเคียงได้ เพราะนั้นถ้าบ้านข้างเคียงมีรีโมทหรือมี Router Wi-Fi ที่ไม่ได้มาตรฐานกำลังส่งสูงเกินที่กำหนด ก็จะมารบกวนบ้านเราได้แบบนี้เช่นกัน
เพราะอย่างนี้แหละถึงจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานในการตรวจสอบนะครับพี่โอเคพี่ชัยขอบคุณมากนะครับพี่
ใช่ครับถูกต้องครับ ครับผม
ท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการทดสอบมาตรฐาน Router Wi-Fi ได้ที่ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สวทช หรือว่า PTEC และอย่าลืมติดตามเรื่องราวเทคโนโลยีน่ารู้ที่คุณอาจยังไม่รู้ได้ในตอนต่อๆไป ได้ทาง Facebook และ YouTube Thailand Quality Hub เพราะว่าของมันต้องดูครับ สำหรับท่านที่เป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้าสินค้า ผมเชื่อว่าทุกท่านคงทราบกันดีครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วปัจจัยชี้ขาดสำคัญในการแข่งขันทางการค้า ก็คือคุณภาพของสินค้า ซึ่งต้องได้มาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับ เพื่อยกระดับสินค้าให้อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบทางธุรกิจ และสามารถเติบโตได้แบบก้าวกระโดด การวิเคราะห์ทดสอบเพื่อการันตีมาตรฐานของสินค้าจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ประกอบการยุคใหม่ เพื่อเพิ่มความสามารถด้านการแข่งขันในระยะยาว ซึ่งทางจุดนี้ครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช ก็มีความพร้อมที่จะตอบโจทย์ของผู้ประกอบการได้อย่างครบวงจร ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการวิเคราะห์ทดสอบคุณภาพของสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริการทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ตามมาตรฐานของ ISO และ IEC บริการวิเคราะห์ทดสอบผลิตภัณฑ์และชิ้นงานต่างๆ บริการให้คำปรึกษาทางด้านการออกแบบและวิศวกรรม นอกจากนี้ครับทางสวทช ยังให้บริการทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ภายในบ้านและเซรามิก ตามมาตรฐานมอกและมาตรฐานสากล อีกทั้งยังเป็นหน่วยทดสอบแต่งตั้งของสมออีกด้วยนะครับ ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดในการวิเคราะห์ทดสอบ ได้ที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือโทร 02 564 7000